มิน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  What's up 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 man ลองทำโนซี How are you Thank you Sit down
ผีฝรั่งเข้าสิงนี่เมามาใช่ไหมคะเนี่ย
พูดอะไรไม่เมา ไม่เมาไม่เมา แค่ไม่เหมือนเดิม
คนที่พูดแบบเนี้ยเมาทุกคนแหละค่ะ
พี่ขั้นเทพน้องพอใจไปงานแต่งงานมาทำไมถึงได้กลับมาเมาขนาดนี้ล่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับคือตอนไปถึงเนี่ยเพื่อนเขาก็หามลงมาส่งแล้วครับ
หามลงมาเลยเหรอ
ใช่ แม่จ๋า แม่จ๋าเมามากแล้วนะจ๊ะ ไปอาบน้ำนอนดีกว่า
นอนทำไมนอนมาตั้งแต่เด็กแล้วมันน่าเบื่อ
เอาแล้วถ้าไม่นอนแม่จ๋าจะทำอะไรจ๊ะ
มีเรื่องต้องคุย สำคัญมากด้วย
อุ้ยสวยแล้วน้องขั้นเทพ ไปทำความผิดอะไรไว้เตรียมตัวโดนน้องพอใจด่าได้เลยค่ะ
พอใจจะคุยกับพี่ก๊อฟนี่แหละ
อ้าว คดีพลิกสวยแล้วพี่ก๊อฟ
ไปป้ามินป้ามินเถบไปตรงนู้น ก่อน
ด่ากลับไม่ได้ด้วยเมาอ่ะ
นี่ ก๊อฟนั่งนี่ก๊อฟ มานั่งก๊อฟนั่งนี่ก๊อฟนั่งนี่ ก๊อฟนั่งนี่นั่ง
เอ้าเรียกให้มานั่งแต่ตัวเองนั่งแทนซะงั้น
นั่ง
ค่ะ
ไอ้เรื่องเปย์ผู้ชาย เปย์ทำไมนักหนา ผู้ชายไม่ใช่พ่อใช่แม่เราเอาเงินไปให้มันทำไม
กระเทยไม่เอาเงินให้ผู้ชายจะให้กระเทยเอาลูกอมให้ผู้ชายแล้วผู้ชายมันจะอยู่กับกระเทยไหมล่ะคะ
อย่าเถียงพี่แบบนี้ พี่ไม่ชอบ
พี่ก๊อฟคะเอาไปก่อนนะตอนนี้อย่าเถียงห้ามเถียง
ค่ะไม่เถียงค่ะไม่เถียงนะต่อไปนี้พี่จะไม่เปย์ผู้ชายเด็ดขาดพอกันดี
เอาใจพอใจไปเลย
แม่จ๋าจบแล้วเนาะ ไปกันเถอะ
จะไปไหนนักหนาเนี่ยยังไม่จบ
ยังไงต่อ
คนต่อไป พี่ทิพย์ พี่มานั่งนี่ มานี่มานี่มานั่งนี่
ไปเลยไปเลย อ่ะ
อุ้ย น้องพอใจขา มีอะไร จะต้องเคลียร์กับพี่เหรอคะ
เมื่อไหร่จะกลับมาคบพี่ต่อสักทีเนี่ย ตอบมา
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิดรักจริงเป็นต่อไป